ถ้าให้เลือกระหว่างตาบอด กับต้องตัดขา คุณจะเลือกอะไร <laughs> คุณอาจจะเลือกได้ แต่เธอเลือกไม่ได้ เพราะความจนเลือกให้เธอสูญเสียทั้งสองอย่าง ด้วยโรคเบาหวาน ถึงเธอจะจน แต่ไม่ขอจนมุมกับการให้โอกาสตัวเอง อยากรู้ว่าคุณวันนาดูแลตัวเองอย่างไร โทรหาเธอดูสิครับ